ตอนนี้นะครับโอ้โห ใสสวยเลย สวัสดีทุกคนฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ และก็ผู้ที่มีใจชื่นชอบในกีฬาตกปลานะฮะ ครับวันนี้ Sandwalk Channel กลับมาแล้ว ครับหลังจากที่ห่างหายจากการตกปลามานานนะ วันนี้ก็ เป็นวันว่างฮะ ก็เลยจะมาลองหมายใหม่ หมายใหม่ของผมแหละไม่ใช่หมายใหม่ของผมหรอก คือที่นี่ครับ คลองวังน้อยนะ ที่นี่คือคลองวังน้อยนะ แต่พิกัดนั้นผมไม่แน่ใจ เพราะว่าสุ่มมาเหมือนกันฮะ ขับรถสุ่มๆมามั่วๆมา เห็นนะหลายท่าน บอกว่าคลองวังน้อย พอมีตัวอยู่ก็เลยลองสุ่มๆมาฮะ ก็ขับมาตามถนนเรื่อยๆนะ ก็ อ๋อผมอยู่ ประมาณตรงข้ามกับร้านอาหารอะไรอ้อมใจเหรอ อ้อมใจ ร้านอาหารอยู่นี่ เพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาถึงยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งต่อเบ็ดเสร็จ เดี๋ยวจะลอง ผสมอาหารดูสักหน่อยก็แล้วกันนะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่นะหลายท่านที่มาตกนะเขาก็บอกว่าพอมีตัวอยู่ ก็หวังว่าวันนี้เราจะ ได้ปลาไปทำกับข้าวสักหน่อยนะ ตามลุ้นๆไปด้วยกันครับขออนุญาตเตรียม อุปกรณ์ ตกปลาแป๊บนึง แล้วลุ้นไปด้วยกันครับ Sandwalk Channel ครับทุกคนตอนนี้ก็ ทำอะไรเสร็จแล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงเบ็ด ก็ประมาณนี้ฮะ วันนี้ผมลง6คันนะ จะลองโยนไว้6คัน เพราะยังไม่รู้ว่าปลากินหรือไม่กิน เลยเน้นจำนวนไว้ก่อน อาหารวันนี้ผมใช้เป็น ขนมปังนะ มีขนมปังไผ่เขียว ลำคั่ว แล้วก็มะขวิด แล้วก็หัวเชื้อกะทินิดหน่อย ลองลุ้นดูกันครับว่า มันจะมีตัวมาให้เรา ได้เอาไปทำกับข้าวเย็นไหม มาแล้วครับแต้มแรกฮะ เป็นตะเพียนฮะไซส์สวยๆเลย โอ้ตัวใหญ่อยู่เนี่ยใช้ได้เลยครับ เป็นปลาตะเพียนฮะโอ้โห มาแล้วหมานหมานหมาน แต้มแรกเลยครับ โอ้ อีกตัวนะฮะมาแล้ว โอ้โหแบบ โอ้โห โอ้โห คนฮะ ปลานิลครับโอ้โห ไซส์สวยเลย โอ้ปลานิลไซส์ใหญ่ฮะ สองตัวซ้อนๆเลย โอ้ ไซส์สวยเลยครับ มาแล้วประเดิมสองแต้มแรกเลย ก็อย่างน้อยก็รอดแห้วแล้วฮะรอดแห้วแล้ว กับหมายครั้งแรก จริงแล้วผมเพิ่งลงเบ็ดไปนะตอนนี้เวลา 11:30 แล้ว ผมมาก็น่าจะ 20 นาทีได้แล้ว ว่าเตรียมเบ็ดเตรียมอะไรเตรียมเหยื่อ กว่าจะได้ลงเบ็ดก็ 11 โมงกว่า ไม้แรกครับ ไม้แรกได้แล้ว2 ตัว มาอีกหนึ่งครับปลานิล นะครับวันนี้นะ ใสสวยๆเลยตัวนี้ ก็เงียบไปนานเลย นี่ฮะก็อาศัยจอดข้างทางนี่แหละ มันก็มีร่มไม้หน่อยหนึ่ง มาครับหนึ่งตัวฮะ น่าจะเป็นตะเพียน ตะเพียนใช่ไหมครับ ปุ๊บ ไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ มาแล้วตะเพียน ไซส์สวยๆเลย มาอีกหนึ่งแต้มครับ เป็นปลานิลนะ ไซส์ก็โอเคเลยฮะไม่เล็กเกินไป โอ้ ก็ปลานิลครับ โอ้ดึงแรงมากเลยตัวนี้ นึกว่าปลาใหญ่ ก็มาอีกหนึ่งแต้ม โอ้หลุด โอ้โห โอ้โห หลุดยังไงวะ โอ้โหโคตรเสียดายเลย ตัวใหญ่ด้วย แม่ หลุดเลยทุกคน ตัวใหญ่ซะด้วย มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆฮะ ปลาตะเพียนครับ บ่าย 3ครับ ก็คงต้องไว้กันแค่นี้กันนะ ปลาก็ ไม่ค่อยจัดกินละห่างๆละ สำหรับหมายนี้ก็ถือว่าโอเคนะปลาก็พอ กินอยู่ หลุดไปก็หลายตัวฮะ ก็ถือว่าไซส์ใหญ่ฮะ เมื่อกี้ก็ดึงไม่ทัน ตอนเฝ้าก็ไม่กินนะแต่พอ ลุกออกไป ดึงไม่ทัน ก็ถือว่าโอเคครับใหม่นะ ก็ทยอยเก็บแล้วครับ อาจจะ มาแก้มือสักวันหนึ่ง แล้วจะเอาปลามาให้ดูฮะ ปลาที่ได้ในวันนี้ นะครับ ก็ได้ไม่กี่ตัวฮะแต่ก็ถือว่า มีไซส์อยู่นะ ก็พอได้กับข้าวเย็นฮะ ดินอะไรก็ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ก็หลังจากที่ห่างหายจากการตกปลามาก็ หลายเดือน เดือนสองเดือนละ ครั้งแรกกับหมาย คลองวังน้อยฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็อาจจะ หาโอกาสมา แก้มืออีกสัก วันหนึ่ง สักครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่รับชมกันตั้งแต่ ต้นจนจบนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพราะ เผื่อวันไหนมีคลิป ตกปลา หรือว่าคลิปต่างๆที่ผมได้ ไปทำกิจกรรมยามว่างในวันหยุด ก็เป็นฝากเพื่อนๆดูในคราวต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง สวัสดีครับบ๊ายบาย